สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูยำสองหอย เมนูแซ่บมากันรัวๆเลยค่ะไหนใครช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน แต่อยากทานอะไรแซ่บๆไปร้านกับเพื่อนก็ปิดไววันนี้ไม่ต้องไปไหนค่ะ จัดการทำเองอยู่บ้านฉันเลย ใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเทหอยนางรมลงไปตามด้วยเกลือโซดา คนได้เลยค่ะ ล้างให้หอยนางรมของเราเนี่ยสะอาดได้เลย เทน้ำออกได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปหอยแครงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ตามด้วยพริกแห้ง น้ำโซดาสักหน่อย เกลือ ค่อยๆคนให้สะอาดได้เลย คนไปเรื่อยๆค่ะ จนสะอาดดีเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเทน้ำออกได้เลย แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง เมื่อเสร็จแล้วนำไปลวกในน้ำร้อนได้เลยค่ะ ลวกแป๊บๆก็ไปเลยยกลงไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำผักชีฝรั่งหั่นได้เลย หั่นจนหมด เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปหอมแดงนำมาหั่นครึ่ง และซอยต่อได้เลย ซอยให้หมดเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการยำเทน้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา เกลือ พริกแดงจินดาโขลก คนได้เลยค่ะ สีสันคือแซ่บมาก เมื่อน้ำยำของเราได้แล้วใส่หอยแครงที่แกะแล้วลงไปตามด้วยหอมแดง มะนาวบีบใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอยนางรม โรยผักชีฝรั่งลงไป คลุกเคล้าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดี เห็นสีแค่นี้คือแซ่บมาก เสร็จแล้วนำไปเตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูยำสองหอยจัดมาให้สองคู่หู หอยแครงเนื้อเด้งๆหวานๆหอยนางรมฉ่ำๆคือเข้ากันมาก เห็นแค่นี้น้ำลายสอแล้วนะคะเนี่ยเอาเป็นว่าใครชอบทานหอยต้องติดใจแน่นอนทำทานที่บ้านได้ไม่ต้องออกไปไหนเลยละค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ